ขึ้นคอบโกรธกันให้ตายแต่สุดท้ายก็ขึ้นคอบโกรธกัน
บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงโชว์รูมโชว์ฮาตอนตรวจสุขภาพกันเถอะ
โอ้วันนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณคุณหมออาเมเรียจาขอบเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุตส่าห์นะฮะพาคุณหมอหลายๆท่านนะฮะมาตรวจพนักงานผมถึงโชว์รูมเลย
งั้นเดี๋ยวเราไปแนะนำกันเลยนะคะ
ครับผมมี3ท่านด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็วันนี้ก็จะมีบริการ 3 จุดนะคะ จุดที่ 1 ก็คือวัดส่วนสูงโดยคุณหมอบอล จุดที่ 2 วัดความดันโดยคุณหมอตั๊ก จุดที่ 3 ตรวจผลปัสสาวะและตรวจผลเลือด
ครับ
โดยคุณหมอแจ๊ส
ตรวจปัสสาวะ ขอโทษครับถ้าเกิดผลตรวจปัสสาวะไม่ผ่านเนี่ย ผมสามารถทำเรื่องประกันได้เลยไหมครับ
อ๋อ ถ้าไม่ติดเสาร์อาทิตย์ก็ประกันได้ค่ะ
คุณอาคมครับ
ครับผม
เชิญคุณอาคมครับ เอ๊ะก่อนที่หมอจะตรวจเราตรวจหมอก่อนไหมครับ นี่เขาไหวไหมครับคุณหมอ
สุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับผม
ต้องดูแลร่างกายให้ดี เป็นไรมา
อ๋อ เบาหวานครับ
โอเครอแป๊บหนึ่ง
อ๋อทานยาก่อนเลยนะถ้าเบาหวานต้องกินยาเลยอ้าว หมอไม่ให้คนไข้ฮะ
มาวัดตัว
ไอ้เขาจะตายไหมครับเนี่ย
คุณหมอฮะเดี๋ยวช่วยวัดส่วนสูงก่อนนะครับหมอครับ
มา
ใช่ครับ
เอา
สูง
ว่างไหมเถอะเนี่ย สูงเท่าไหร่
175ครับ
175
ครับผม
โอเค ไปบอกร้านลงต่อลงให้เขาได้เลย
ไปรักษาก่อนสิครับคุณหมอ
โอเค
คุณอาคม
ครับผม
คุณเดี๋ยวไปรอที่เก่าก่อน
น่าไปต้องนานแล้วครับ
คุณอาทิตย์ครับ
ครับผม
เชิญครับคุณอาทิตย์
โชคดีได้เจอหมอตั๊ก
เชิญเลยครับคุณอาทิตย์ คุณ
ครับ
เอาแขนลองวางดูเลย
วางนะฮะวางตรงไหนฮะ
นี่ไงวางแบบนี้ครับ
ครับ
โอเคครับลองดูนะครับลองดู
ครับ
แล้วผมก็จะบีบนะครับ
ครับ
เป็นไง
เห็นไหม แน่นไหมครับ
โอเคเริ่มแน่นแล้วครับ
แน่นไหม
เริ่มแน่นแล้วฮะ
หมายถึงว่าหมอเนี่ยแน่นไหม คุณจะบ้าเลยไงมันคือมุกตลกโปกฮานะฮะ โอเคตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ยไหวไหมเนี่ย อะไรอ่ะ คุณหมอไหวไหมครับ
ผมไหว
ไหว
ผมไหว
ครับนี่จะให้เขาทำอะไรครับ
ความดันฮะ
วัดความดัน
ลองดันโต๊ะดู นี่ แสดงว่าคุณนั้นมีความดันที่ต่ำ
จะบ้าเหรอตรวจอย่างนี้ได้ไงเป็นความดันให้มาดันโต๊ะ
ดีนะฮะคุณชื่ออะไรนะฮะ
ชูเกียรติครับ
ลองชูมือขึ้นมาครับ
ฮึบ
เฮ้บ
ฮึบ
ฮึบคุณมีความดันที่สูง ถือว่าพวกคุณนั้น
ผ่านความดันไม่มีอะไร
เกณฑ์
คุณไพฑูรย์
ครับ
เชิญกับหมอแจ้เลยครับ
เชิญครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณมีอาการเป็นไงบ้างฮะ
ส่วนใหญ่เวลา ผมดูทีวีเนี่ยผมจะชอบปวดหัวนะครับ
ก็ดีแล้ว
มันจะดีได้ไง
ก็คุณบอกคุณชอบปวดหัวคุณชอบอ่ะผมจะไปห้ามอะไรคุณแล้ว คุณจะบ้าหรือเปล่าบ้าบอคอละครังข้างฝาอะไรของคุณเนี่ย จริงเลยแล้วไงคุณไปทำอะไรมา
แล้วผมก็ไม่เคยแพ้ยาอะไร
คุณไม่เคยแพ้ยาเหรอ
ครับผมไม่เคยแพ้ยาผมเคยแต่ใช้ยา
ใช้ยาอะไรฮะ
พวกยาสมุนไพรฮะผมเคยนะไปเอาสมุนไพรที่ปราจีนบุรี
เป็นยังไงมั่ง
ผมขับอีซูซุดีแม็กบลูพาวเวอร์ 1.9 ไปเลย
ผมอยากรู้ไหมเนี่ยอันเนี้ย คุณเอาผมอยากรู้ไหมคุณผมแค่ว่าคุณไปซื้อไอ้สมุนไพรมา
ก็ใช่ไง
คุณก็บอกเลยว่าคุณไปซื้อสมุนไพรมา
ผมไปซื้อสมุนไพรไง
ทีนี้ผมไม่อยากรู้เรื่องนี้ละเอาขากลับดีกว่าที่คุณมาเนี่ย
ขากลับผมก็ขับอีซูซุดีแม็กบลูพาวเวอร์กลับ
ไม่เลยนะ
ครับ
ไม่หยุดเลยนะเราอะ ก็นี่เขาก็รักกันตายแล้วเขาไม่เอารถไปไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วตกลงคุณหมอจะรักษาผมไหมเนี่ย
ปัสสาวะที่คุณ ไอ้นี่มานะฮะเดี๋ยวผมจะขอเช็คดูก่อนนะว่า ของคุณเป็นยังไงบ้าง
เนี่ยครับสามคนนี้เขาประจำอยู่ที่ไหนเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของคุณผู้ชงฮะคนละคนกัน
อ๋อของผมอันนี้ครับ
อ๋อของคุณน่าจะอันนี้นะฮะคุณไม่ได้มีสารเสพติดอะไรในร่างกายใช่ไหมฮะเกี่ยวข้องนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีสารเสพติด
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยครับ
สารเสพติดไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งครับ
ชัวร์นะฮะ
ชัวร์ครับหมอ
ฮะ
หมอครับหมอครับ
คุณไม่เกี่ยวอะไรคุณยุ่งเกี่ยวอะไรพวกนี้เลยฮะ
ไม่มีครับหมอสูดหายใจลึกๆหมอครับ หมอแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวหมอ แป๊บเดียวหมอ
อะไรเนี่ย
อ้าวชิบหาย
ยาแดงใช่ไหม
เอายาแดงมาทาเหรอ
เออ
ไม่ออกนะ
ตาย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 พี่บอลงานเข้าแล้วละสิแล้วจะล้างออกไหมล่ะคะเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวนะเป็นคนอูเลยคุยดิ
ออกเยอะแล้วนะ งดรับงานอ่ะ2 วัน นอนเที่ยว
ออกไหนไม่ได้เป็นคนอูเนี่ย
ออก
ช่วงนี้อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตา